อ๋อสวัสดีครับเฮียครับผมสำหรับวันนี้ครับ เรามาดูกันครับกับ SD Gundam World Hero ครับ โดยในวันนี้เรามาพบกันกับสุดยอดนักล่าสมบัติแห่ง Neo World ครับ นั่นก็คือนี่เลยครับ Arsene Gundam X นั่นเองนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยครับว่าในตอนนี้นะครับ Arsene Gundam X ครับคือ plamo ที่ผมชอบมากที่สุดในลายนี้แล้วนะครับ ซึ่งถามว่าเพราะอะไรนะครับ ไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาเริ่มทำการรีวิวเลยดีกว่าครับผมโอเคเพราะฉะนั้นมาดูกล่องกันก่อนนะครับส่วนกล่องครับ นี่เลยครับ SD Gundam World Hero ครับ Arsene Gundam X นะครับผม ซึ่งแน่นอนครับว่านี่คือการผสมผสานครับระหว่างลูแปงอาเซมลูแปงนะครับ แล้วก็กันดั้ม X นั่นเองนะครับก่อให้เกิดเป็นมหาจอมโจรไม่ใช่สิ มหานักล่าสมบัติคนนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าตัวตนของเขาครับก็ออกแบบมาได้อย่างค่อนข้างยอดเยี่ยมมากๆเลย รวมถึงข้างหลังตรงนี้ครับก็จะเห็นว่าฉากหลังเนี่ยเป็นพระจันทร์เนอะเนื่องจากว่า base ของเขาครับมาจากกันดั้ม X นั่นเองนะครับผม เป็นในรูปแบบนี้ครับ โอเคเพราะเดี๋ยวเรามาดูข้างๆกล่องกันต่อเลยดีกว่านะ ข้างๆกล่องครับก็ได้นะครับว่ามีประวัติศาสตร์ของเขาเล็กๆน้อยๆนะครับผม แล้วก็จะบอกว่าลูกเล่นทำอะไรนะครับ อย่างแรกเลยมีอาวุธนะครับเป็น G-Con นะครับ ซึ่งจะเห็นเลยครับว่าสามารถเปลี่ยนหัวอุปกรณ์เนี่ยได้ถึง 5 อย่างด้วยกันเลยนะครับ ต้องบอกครับว่าเยอะมากๆเลย แล้วก็อย่างนะครับคือ Lunar Reflector Unit ครับเป็น part สำหรับการบินในส่วนตรงนี้นะครับซึ่งถ้าเกิดสังเกตกันดีๆแล้วครับจะเห็นว่า ตรงข้างกล่องเนี่ยปกติเราจะมีท่าไม้ตายเขียนเอาไว้ใช่ไหมครับ แต่ Arsene Gundam X ครับไม่ได้มีท่าไม้ตายเขียนเอาไว้ เนื่องจากว่าเจ้าตัวในเรื่องครับไม่มีท่าไม้ตายที่ใช้ในการต่อสู้นั่นเองนะครับผมเป็นในรูปแบบนี้ครับโอเคเพราะงั้นเดี๋ยวเรามาดูของข้างในกันเลยครับของกันเลยครับผมเห็นกันเท่านี้ครับจะมีส่วนของตัวที่เป็น Arsene Gundam X นะครับแล้วก็มีส่วนของตัวแว่นตา แล้วก็ในส่วนของตัว part แส้นะครับทีนี้ถ้าเกิดทุกคนสงสัยกันถามว่าแล้ว part ที่เหลือไปไหนนะครับเราจะให้ดูกันคือนี่ครับ ถ้าเกิดเราหันหลังมาตรงนี้ครับจะเห็นว่า part ต่างๆครับจะถูกเก็บซ่อนนะครับไว้อยู่ใต้ผ้าคลุมอย่างดีครับคือในส่วนตัว Lunar Reflector นะครับตัวไกของ G-Con นะครับ part ที่เป็นตัวคีมตัวเจาะสว่านนะครับแล้วก็ตัวที่เป็นเหมือนกับแท่งตรงนี้นั่นเองครับผมซึ่งนะครับว่าเราสามารถถอดออกมาได้ใส่ออกมาไปได้ทั้งหมดนะครับเป็นในรูปแบบนี้นะโอเคทีนี้เรามาดูเรื่องของรายละเอียดของตัวหุ่นกันก่อนดีกว่านะครับหน้าตาครับเป็นแบบนี้เลยซึ่งนี่แหละครับคือสาเหตุที่ผมชอบมากที่สุดนะครับถามว่าทำไมอย่างแรกสุดเลยครับถ้าเกิดเราเทียบกับตัวใบหน้ากล่องกับภาพในเรื่องแล้วเนี่ยจะเห็นว่าความต่างของครับค่อนข้างที่จะน้อยมากๆพูดง่ายๆคือตัวนี้ครับทำออกมาได้ค่อนข้างจะเหมือนในเรื่องมากๆเลยนะครับแต่ว่าที่สำคัญสุดเลยครับคือ ตัวนี้ครับสติกเกอร์ครับเป็นตัวที่แปะไม่ยากเลยแม้แต่นิดเดียวครับแปะค่อนข้างง่ายมากๆแล้วก็แปะค่อนข้างน้อยมากๆด้วยนะครับแต่แปะแล้วอย่างที่เห็นตรงนี้แหละครับค่อนข้างที่จะสวยงามมากเลยทีเดียวแล้วก็เท่มากๆเลยครับกับ Arsene Gundam X ตัวนี้นั่นเองครับผมและที่สำคัญเลยคือจุดที่เหมือนกับแบบที่ผมเล่นตัวอื่นมาเนี่ยจะเห็นว่าบางจุดครับสติกเกอร์อาจจะขาดง่ายหรืออาจจะลอกง่ายแต่ว่า Arsene Gundam X ครับต้องเลยครับว่าแทบจะไม่มีจุดไหนเลยที่สติกเกอร์เนี่ยมีโอกาสหลุดนั่นเองนะครับผมเป็นในรูปแบบนี้ครับเพราะงั้นต้องบอกเลยครับว่าทำออกมาได้ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับโอเคเพราะฉะนั้นไปเนี่ยเรามาดูเรื่องของจุดขยับกันก่อนดีกว่านะครับเพราะงั้นผมขอทำการถอดอุปกรณ์เสริมข้างหลังก่อนนะครับเพื่อให้สามารถขยับได้ง่ายขึ้นเนอะอย่างแรกครับตัว Lunar Reflector นะครับแล้วก็ กางผ้าคลุมออกตรงนี้ครับหยิบ G-Con ออกมานะครับชึบแบบนี้เลยจุ๊บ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 อ่ะค่อยๆดึงนะครับอ่ะแล้วก็ข้างในผ้าคลุมนะครับผมอ่ะกดตรงนี้เข้าไปก่อน ก็จะมีในส่วนของตัวที่เป็น อันนี้ผมใช้เป็นคำว่าคีมหนีบละกันนะครับใส่เข้าไปตรงนี้เนอะแล้วก็ตัวที่เป็นสว่านนะครับซึ่งสว่านผมจะได้ว่าไม่ได้ใช้ในเรื่องนะครับแล้วก็น่าจะเป็นในส่วนตัวปืนฉมวกนะครับอยู่ตรงนี้นะค่อยๆดึงออกมาครับจุ๊บจุ๊บจุ๊บ ผมกลัวมันหักนะครับก็เลยค่อยดึงไม่ใช่อะไรหรอกเพราะว่าอย่างนี้รู้กันครับว่า clear part หลุดหักค่อนข้างง่ายนะครับโอเคถอดมาทั้งหมดเรียบร้อยครับก็จะได้เป็น S R ลูอาร์เซมกันดั้ม X แบบเต็มตัวในรูปแบบนี้นะครับโอเคเพราะฉะนั้นอย่างแรกเลยจุดขยับนะครับต้องบอกเลยว่าจุดขยับเนี่ยเหมือนกับ SD Gundam World Hero ทั่วไปทุกอย่างนะครับอย่างแรกหัวครับสามารถหมุนได้นะครับส่วนแขนครับสามารถบิดได้ขึ้นลงได้เต็มที่นะครับผมแต่ว่าอันนี้แน่นอนว่าถ้าเกิดดูกันดีๆแล้วจะมี2 part ติดกันเนอะเพราะฉะนั้นส่วนแขนของ อาร์เซมครับจะค่อนข้างแน่นกว่าตัวอื่นเนื่องจากว่ามี2 part ติดกันในรูปแบบนี้นั่นเองนะครับผมแล้วก็แน่นอนครับว่าข้างหลังเนี่ยมีผ้าคลุมด้วยในส่วนตัวนี้นั่นเองนะครับเป็นแบบนี้เนอะส่วนแขนตรงนี้นะว่าสามารถหมุนได้นะครับสามารถขยับมือตรงนี้ได้แล้วก็ไม่มีจุดขยับในส่วนของตัวข้อศอกตรงนี้นะครับส่วนเอวครับสามารถหมุนได้เต็มที่ขึ้นลงขึ้นลงได้นะครับ ส่วนขาแน่นอนครับว่าสามารถขยับเข่าได้สามารถเตะไปข้างหน้าได้สามารถขยับบอลใจตรงเท้าได้แต่เหมือนตัวอื่นครับติดกระโปรงหน้านะครับเราไม่สามารถขยับได้อย่างเต็มที่นั่นเองส่วนในเรื่องของผ้าคลุมข้างหลังครับสามารถเอาขึ้นสามารถเอาลงแบบนี้ได้เต็มที่นะครับเพราะงั้นเราก็สามารถทำท่าเหมือนกับกำลัง เหมือนกับเวลาลมพัดแล้วผ้าคลุมปลิวในรูปแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับเป็นแบบนี้เนอะโอเคทีนี้ถัดไปเรามาเล่าเรื่องของ story ของเขาคร่าวๆกันดีกว่านะครับอาร์เซมกันดั้ม X ครับแน่นอนครับว่าเขาเนี่ยชอบขโมยของจากพิพิธภัณฑ์มานะครับแต่เจ้าตัวครับบอกว่าตัวเองเนี่ยไม่ใช่โจรแต่อย่างใดครับแต่ว่าเป็น Treasure Hunter ก็คือเป็นนักล่าสมบัตินั่นเองครับแล้วก็ในเรื่องครับจูลงเนี่ยชอบมากๆเลยฝากตัวเป็นลูกศิษย์ในรูปแบบนี้นะครับซึ่งสุดท้ายแล้วของเขาครับก็คือว่า สุดท้ายอาร์เซนกันดั้ม X ครับก็ไม่ใช่โจรจริงๆแต่อย่างใดนะครับเนื่องจากว่าทั้งหมดที่เจ้าตัวทำไปครับคือการเอาสมบัติของคนอื่นครับที่มีการวางไว้ที่พิพิธภัณฑ์เนี่ยกลับมานะครับและสุดท้ายคือนำทั้งหมดตรงนั้นแหละครับกลับไปคืนคนอื่นนั่นเองครับผมเป็นในรูปแบบนี้ครับและเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมเจ้าตัวครับถึงบอกว่าตัวเองเนี่ยไม่ใช่โจรแต่เป็นนักล่าสมบัตินะครับเพราะเป็นคนที่นำของของคนอื่นครับกลับไปส่งให้กับเจ้าของในรูปแบบนี้นั่นเองครับแต่แน่นอนครับว่าตัวจริงของอาร์เซมลูแปงครับก็เป็นโจรนั่นเองนะครับผมโอเคทีนี้มันอาจจะมีคำถามเกิดขึ้นอย่างหนึ่งเลยก็คือทำไมถึงนำอาร์เซมลูแปงมาผสมกับกันดั้ม X นะครับคำตอบง่ายๆครับ pilot ของ gundam X ครับคือการอตนะครับซึ่งตั้งแต่ตอนต้นเรื่องเลยนะครับการอตไปขโมย gundam X เพื่อจะนำไปขายเพราะงั้นการอตก็เลยเป็นโจรนั่นเองเลยเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมถึงนำโจร2คนครับมารวมเข้าด้วยกันกลายเป็นอาร์เซมกันดั้ม X ในรูปแบบนี้นั่นเองนะครับผมเป็นแบบนี้ครับโอเคเพราะที่ถัดไปครับ เรามาดูเรื่องของความสามารถของเขากันดีกว่านะครับอย่างแรกเลยครับอาวุธหลักของ arsene Gundam X ครับคือสิ่งนี้ครับ G-Con นะครับซึ่งถึงแม้ผมจะว่าเป็นอาวุธครับมันก็ดูประหลาดไปนิดนึงเนื่องจากว่าของชิ้นนี้ครับไม่ใช่อุปกรณ์ต่อสู้แต่อย่างใดนะครับอุปกรณ์ชิ้นนี้คืออุปกรณ์ที่ใช้ในการล่าสมบัตินะครับผมจะพูดว่าโจรกรรมก็กระไรอยู่นะครับสามารถทำอะไรได้บ้างอย่างแรกครับอุปกรณ์ชิ้นนี้เป็นอุปกรณ์สำหรับสามารถอย่างแรกเลยอันนี้ครับสามารถใช้เป็นปืนฉมวกครับในการยิงเพื่อไปเกาะสิ่งต่างๆแล้วก็สามารถใช้ในการห้อยโหนได้นะครับหรือใช้เป็นสว่านนะครับสามารถใช้ในการเจาะประตูหรือสามารถใช้ในการเจาะหีบสมบัติได้นั่นเองนะครับผมหรืออย่างถัดไปครับสมมุติผมใช้เป็นตัวนี้ครับ ตัวนี้ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยในเรื่องใช้เป็นที่เปิดหีบหรือเป็นที่เปิดล็อกนั่นเองนะครับผมเป็นในรูปแบบนี้ครับส่วนอุปกรณ์ที่ใช้ในการต่อสู้จริงๆครับมีเพียงแค่อย่างเดียวเท่านั้นคือในส่วนของตัวอันนี้ครับเป็นสองตัวที่เป็นแส้นะครับถามว่าใช้ตอนไหนคำตอบคือใช้ในตอนจบครับออกมาแค่แป๊บเดียวครับต่อสู้กับกองทัพตัวหน้ากากดำเท่านั้นเองนะครับผมก่อนหน้านี้เนี่ยไม่เคยใช้มาก่อนนะครับเป็นตัวแส้แบบนี้นั่นเองทำให้ทั้งหมดของเจ้าตัวครับคืออาวุธในการต่อสู้เนี่ยมีแค่แส้อย่างเดียวนั่นแปลว่า Arsene Gundam X ครับไม่ได้เป็นกันดั้มที่เน้นการต่อสู้เป็นหลักแต่ว่าเน้นเรื่องของเทคนิคต่างๆหรือเน้นเรื่องของการดึงของเป็นหลักนะครับผมในเรื่องเนี่ยเจ้าตัวก็เลยไม่มีท่าไม้ตายแล้วก็ไม่เคยได้สู้ด้วยนั่นเองครับจนกระทั่งตอนจบนั่นเองเป็นรูปแบบนี้ครับโอเคแต่ว่าทีนี้ครับ ลูกเล่นของเจ้าตัวไม่ได้มีแค่เท่านี้เพียงอย่างเดียวครับ เจ้าตัวจะมีสิ่งนี้อยู่ครับนั่นคือ Lunar Reflector นะครับ ซึ่งผมต้องบอกเลยครับว่าเป็นอะไรที่หมอไปได้ค่อนข้างสวยงามมากๆนะครับ อย่างแรกครับลองเปิดออกมาดูกันดีกว่าแบบนี้นะครับอันนี้ระวังหักด้วยนะ ถ้าเกิดเปิดออกมาแล้วครับจะเห็นว่าอาจจะเห็นไม่ชัดนะ จุดตรงนี้ครับมันเป็นพลาสติกที่มีการใส่ลายไว้นะครับ ซึ่งลายตรงนี้ครับมันสามารถสะท้อนแสงได้แล้วก็เหมือนกับทำการหลอกตาเราครับว่าพลาสติกตรงนี้เนี่ยกำลังสะท้อนแสงใส่ตาเราอยู่นะครับทำให้ไม่ต้องติดสติกเกอร์ครับตรงนี้เนี่ยก็จะมีแสงวิงวับวิงวับใส่ตาเรียบร้อยแล้วนะครับจะเห็นนะครับว่าถ้าเกิดมองกันชัดๆเนี่ยมันจะเป็นลายแบบนี้นั่นเองนะครับเห็นกันชัดไหมเอ่ยแป๊บนึงครับประมาณนี้นะครับอันนี้มองผ่านกล้องเนี่ยอาจจะไม่เห็นนะครับถ้าเกิดไล่ต่อเองจะเห็นว่ามันมีประกายแสงจริงๆนะครับเป็นรูปแบบนี้นะซึ่งอันนี้ครับสามารถใช้งานได้ทั้งหมด2อย่างด้วยกันอย่างแรกเลยครับสามารถนำมาใส่ที่ G-Con ตรงนี้ครับให้กลายเป็น unit สำหรับการบินในรูปแบบนี้ครับทำให้ในเรื่องเนี่ยเจ้าตัวเป็นไม่กี่คนครับที่สามารถบินบนฟ้าได้ด้วย G-Con ในรูปแบบนี้นะครับหรืออีกแบบหนึ่งครับเป็นเหมือนกับผมจะบอกไงดีมันก็เหมือนกับกึ่งๆท่าไม้ตายของเจ้าตัวนะครับแต่ว่าเดี๋ยวก่อนเราดูท่าไม้ตายกันเนี่ยเรามาดูส่วนของตัวลูกเล่นอีกอย่างหนึ่งก่อนกันดีกว่านะครับชึบๆคือการที่นำแว่นตามาใส่นะครับแว่นตานี้เนี่ยก็คือสามารถใส่ปุ๊บแบบนี้สำหรับการใช้ท่าไม้ตายได้เลยนะครับแต่ว่าผมติดแค่จุดเดียวเท่านั้นเลยคือตัวแว่นตรงนี้ครับมันน่าทำเป็น clear part มาเนอะแต่ว่าแว่นเนี่ยมันสีฟ้าแต่ clear part ที่ให้มาเป็นสีแดงครับเพราะงั้นบอกว่าถ้าเกิดbandaiจะทำเนี่ยก็ต้องทำ clear part เพิ่มอีกอันนึงเพราะงั้นก็เลยใช้เป็นสติกเกอร์สีฟ้าตรงนี้แทนนะครับติดเข้าแบบนี้เสร็จปุ๊บครับก็จับท่าเล็กน้อยชึบชึบชึบ แล้วก็นำ Lunar Reflector ตรงนี้ครับมาเสียบเข้าที่ข้างหลังนะครับเป็นรูปตัว X แบบนี้เนอะจะเห็นว่าอย่างแรกเลยครับท่านี้เนี่ยเป็นท่าที่เหมือนกับกำลังรวบรวมพลังแสงพระจันทร์ของตัวกันดั้ม X มาสำหรับการยิงท่าไม้ตาย Satellite Cannon นะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นในส่วนของตัวลูแปอาร์เซมกันดั้ม X นะครับท่านี้จะไม่ใช่ท่าในการยิง beam ขนาดใหญ่นะครับจะเป็นท่าที่ใช้ในการส่งนะครับส่งอุปกรณ์ต่างๆส่งสมบัติที่ตัวเองขโมยมาเนี่ยกลับคืนสู่เจ้าของนั่นเองนะครับผม ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยต้องใช้ท่านี้ตอนที่พระจันทร์เต็มดวงเท่านั้นนะครับ ก็ต้องบอกนะครับว่าเป็นท่าที่เท่มากๆ แต่ว่าไม่ใช่ท่าไม้ตายแต่อย่างใดนะครับ คือตอนดูในเรื่องเนี่ยผมก็เห็นว่าโอ้ยท่านี้ต้องแบบท่าไม้ตายใหญ่แน่ๆแบบชาร์จพลังแล้วก็ยิงแสงใช่ไหมครับ แต่ไม่ใช่ครับ เจ้าตัวเพียงแค่ใช้ท่านี้เพื่อชาร์จพลังแล้วส่งของกลับเท่านั้นนะครับ ก็ต้องว่าเป็นหนึ่งในท่าที่ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ เป็นการส่งของเนี่ยกลับคืนเจ้าของที่เหมือนกับเป็นเจ้าของแต่ทำของหายไปหรือโดนของเนี่ยโดนขโมยไปนั่นเองนะครับผม เป็นในรูปแบบนี้ครับ โอเค เรียบร้อยครับ และนี่นะครับก็คือ arsene Gundam X นะครับ สุดยอดนักล่าสมบัตินั่นประจำ SD Gundam World Hero เลยนะครับ ซึ่งที่บอกไปแหละครับว่าผมเนี่ยค่อนข้างจะชอบโมตัวนี้มากนะครับ ต้องบอกเลยว่าชอบมากที่สุดในตอนนี้ครับ เนื่องจากสติกเกอร์ค่อนข้างน้อยแล้วก็รูปร่างต่างๆครับทำออกมาได้อย่างสมส่วนสมบูรณ์แบบนะครับ การแยกสีค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็หน้าตาเนี่ยก็ต้องบอกครับว่าถอดเป๊ะๆออกมาจากในการ์ตูนเลยนะครับ ก่อนหน้านี้ผมบอกว่าผมชอบโจโฉมากที่สุดเนอะแต่ว่าถ้าเกิดเราพูดกันถึงเรื่องของ plamo อย่างเดียวนะครับ เอาแค่แบบตัวประกอบตรงนี้เลยเนี่ย ผมชอบ arsene gundam X มากที่สุดนะครับ แต่แน่นอนว่าถ้าเกิดเป็นในเรื่องเนี่ยผมยังชอบโจโฉมากที่สุดอยู่นะครับ เป็นในรูปแบบนี้นั่นเองนะครับผม ซึ่ง โอเคถือว่าตัวนี้ครับสอบผ่านในทุกๆด้านนะครับ เป็น SD Gundam World Hero ที่ผมต่อแล้วหัวร้อนน้อยที่สุดนะครับ เนื่องจากสติกเกอร์เนี่ยมันค่อนข้างที่จะโอเคมากๆเลยนะครับ เป็นในรูปแบบนี้ครับ โอเค แล้วก็วิดีโอวันนี้ครับก็จบนี้เลยครับกับ arsene Gundam X นะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครชอบวิดีโอนี้ครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์วิดีโอด้วยที่สำคัญครับอย่าลืมกด subscribe channel ส่วนใครมีคอมเมนต์อะไรก็สามารถพิมพ์เข้าคุยได้เสมอเลยสำหรับวันนี้ครับก็ต้องขอลาไปเท่านี้แล้วพบกันใหม่คราวหน้าครับ บ๊ายบาย